เอากันเลยชัดในพระสมเด็จวัดระฆัง รู้ยัง ยากทำเทียม ไม่อยากให้ใครเสียคน ไม่อยากให้ใครเสียรู้ ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ ฟังฟรีๆพระสมเด็จวัดระฆังย้ำที่สุดมีน้อย มีไม่มากแล้วก็หายากยาก ไม่อยากให้ใครเสียคนไม่อยากให้ใครเสียรู้ ไม่อยากให้ใครเสียสตังค์ พระสมเด็จวัดระฆังยากที่สุดคือยากทำเทียม ไม่อยากให้ใครหลงทาง พระสมเด็จวัดระฆัง อัศจรรย์ มองดูคล้ายๆมีชีวิต ของแท้ทุกองค์ ให้ไปดูให้ไปสังเกตให้ดีๆพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องมองดูคล้ายๆมีชีวิตมีชีวิตชีวาอย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุด เหตุเพราะการ ทำเนื้อมวลสารวัสดุอันเป็นมงคล ที่สำเร็จจากการเสกและจาร ด้วยพระคาถาอาคมอันเข้มข้น ปัตมังอิทิเจตีนิสิงเหมหาราชและผงพุทธคุณ นำมาทำเป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆัง จึงมองดูคล้ายๆมีชีวิต อย่างน่าอัศจรรย์เป็นที่สุด ย้ำเลยอัศจรรย์คล้ายๆมีชีวิต ทุกองค์ในพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ต้องทุกองค์ย้ำต้องทุกองค์เท่านั้น ดูกันดีๆ เพื่อนๆ ท่านอาจารย์ทั้งหลายที่เข้ามาดู ไม่ได้มาหลอกคนไม่ได้มาหลอกใคร ดูดีๆศึกษากันดีๆ ดูกันฟรีๆในพระสมเด็จวัดระฆัง ยากที่สุดคือยากทำเทียม นี่พระสมเด็จวัดระฆัง อัศจรรย์ที่สุด คล้ายๆมีชีวิต พิมพ์ใหญ่พระประธานนี่ให้ดูชัดๆพิมพ์ใหญ่พระประธานเกศปลีที่ไม่ชนซุ้ม นี่ถือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังเลย พิมพ์ใหญ่พระประธานองค์พระจะต้องมองดู เหมือนพระประธานในพระอุโบสถ นี่ให้เห็นกันชัดๆให้เห็นกันชัดๆเนี่ย ที่ท่านเรียกท่านครูบอกว่าพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม ในพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วย้ำเป็นที่สุดพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ของแท้ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงามย้ำเลย ถ้าไม่สวยงาม ปล่อยวางได้เลย พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม พิมพ์ใหญ่พระประธานพิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศโบตูมพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพ ต้องถูกพิมพ์และสวยงามทุกพิมพ์ทุกองค์ ย้ำเลย เนี่ยพระสมเด็จวัดระฆังต้องถูกพิมพ์อันดับหนึ่ง อันดับแรกที่เอามาดู จะต้องถูกพิมพ์ก่อน อันดับที่สองเนื้อมวลสาร อันเป็นมงคล พระเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ต้องมองดูคล้ายๆมีชีวิต สามหลักหลักที่สามคือใบประกันใบการันตี รอยปูไต่หนอนด้นรังปลวกหลุมบ่อโลกพระจันทร์ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดี่ด้านหลัง เนื้อย่นสังขยา รูพรุน รังปลวกรังปลวกก็รูพรุน ต้องเป็นรังปลวกเก่าๆรังปลวกเก่าๆยุคโบราณ ไม่ได้เป็นสมัยนี้ ทีเด็ดการตัดกรอบ การตัดกรอบยุคโบราณเนี่ยการตัดโดยเส้นตอกหรือของมีคม ใช้ลักษณะการตัด ต้องเป็นลักษณะ โบราณ เนี่ยมองดูต้องเป็นยุคโบราณไม่ได้เป็นสมัยนี้ไม่ได้ตัดสมัยนี้มองเห็นปุ๊บรู้ทันทีไม่ใช่ตัดสมัยนี้ การปาดเนี่ยปาดด้านข้าง เนี่ยเส้นกรอบกระจกเห็นชัดที่สุดกรอบกระจกปาด ปาดข้างและปาดลงหลังอีกทีหนึ่งนี่คือการตัดมือสมัยโบราณ เนี่ยเนี่ย การตัดมือสมัยโบราณไม่ได้ขอบข้างไม่ได้สวยกริบกริบคมคม แบบสมัยนี้ไม่มีครับ พระสมเด็จวัดระฆังไม่มีขอบกรอบสวยกริบกริบคมคมไม่มีครับเนี่ย ผ่านการสมสัมผัสรูปคลำเนี่ย ผ่านการละเวลา ร้อยห้าสิบกว่าปี เนื้อต้องแข็งยุบแน่นแข็งเป็นหิน นี่ เนื้อด้านขอบข้างเป็นพระโบราณ มองดูปุ๊บรู้เลยเป็นพระยุคโบราณเท่านั้น ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยขอบข้างเนี่ย ขอบข้าง มองดูยังไงก็เป็นพระโบราณ แล้วขอบข้างไม่ได้เป็นโพรงหลวมๆเป็นเนื้อ เป็นรอยแตกระแหงเป็นสะเก็ดไม่มีในพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลย ต้องแน่น แน่นแล้วก็ยุบยุบแน่น เนี่ยท่านที่ท่านครูพูดไว้ยุบยุบแน่นทุกองค์ ยุบแน่นแอนตัว เนี่ยเป็นพระยุคโบราณ ให้จำไว้เลย ขอเพื่อนๆที่เข้ามาดู จงเชื่อธรรมอย่าเชื่อคนพูดไม่มีการมาหลอกคนท่านอาจารย์ที่เข้ามาดู ขอท่านอาจารย์จงพิจารณาดูไม่ได้มาหลอกใคร ไม่ได้มาหลอกคน ขอท่านอาจารย์ จงพิจารณาดู พระทำมือยุคโบราณแสดง แสดงของจริงกันเลยของจริงให้ดูให้เห็นกันเลยเป็นพระตัดมือยุคโบราณ นี่กรอบกระจกด้านฝากรอบกระจกเนี่ยบังคับตัด นี่เนื้อเป็นปื้น อันนี้คือเป็นทีเด็ดเกิดจากตอนการถอดไม่แม่พิมพ์ถอดพิมพ์เนื้อก็เหลือ ทำให้เป็นทีเด็ดทำให้มองดูว่ามันไม่มีไม่ได้ตั้งใจทำ ในพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เนี่ยจริงๆขอบจะต้องตัดส่วนนี้ต้องตัดขอบตัดขอบขอบกระจกเนี่ยวิ่งมาท่านครูบอกขอบกระจกพิมพ์ใหญ่พระประธาน เกตปลีจะต้องไม่ไม่สิ้นไม่ไม่สุดเนี่ยเนี่ย จะต้องมาชน เส้นซุ้มครอบแก้วด้านล่างแต่ไม่สิ้นสุดเนี่ยตัดแล้วจะเหลือช่วงนี้บางองค์ก็จะตัดเหลือช่วงกลางบางพิมพ์ก็จะตัดเหลือเหลือช่วงนี้แต่นี่พิมพ์ พิมพ์ใหญ่ เกศปลีที่ไปจนซุ้มนี่นี่ถือว่าเป็นทีเด็ดเนี่ยกรอบกระจกจะมาแปะอยู่บริเวณยังไม่ยังไม่ยังยังไม่สิ้นสุดของเส้นเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ถือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังที่พูดย้ำเป็นเสียงดังๆได้เลยนี่ขอบข้าง ขอบข้างอย่างโบราณที่สุดเนี่ย ขอบข้างอย่างโบราณเนี่ย เนี่ยขอบไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดถอดพิมพ์ออกมาทำให้เหลือ เนี่ยขอบสึกสึกมนมนที่บอกไร้สิ้นคนทำท่านครูบอกพระสมเด็จวัดระฆังทุกองค์ขอบสึกสึกมนมนเพราะคนยุคโบราณ หลายๆช่วงอายุคนเคยลูบๆคลำๆต่อๆกันมาทำให้ขอบข้างเป็น ขอบโบราณคราบไคลเก่าๆฝังแน่นคงทน นี่คือหลักฐานอันสำคัญในพระสมเด็จวัดระฆังนี่ริ้วร่องรอย ปูไต่นอนด้นเนี่ยคราบไคลเก่าๆ ฝังแน่นคงทนอยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังคือขอบข้าง ถือเป็นทีเด็ดในพระสมเด็จวัดระฆังดูขอบข้างก็รู้แล้ว ไม่ได้พระสมัยนี้เนี่ยขอบข้าง ดูยังไงก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ย้ำเลยนี่ขอบข้าง อย่างโบราณที่เขาบอกว่าขอบข้างอย่างโบราณ เนื้อต้องดูคล้ายๆมีชีวิตหนึกนุ่มเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลย หนึกนุ่มนวลนวลตาฉ่ำหนึกนุ่มนวลนวลตาฉ่ำ ไม่ได้แห้งเฉาตาย เนี่ย ผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงเนี่ยดูยากผิวฝ้าขาวนวลตองต้อง ตะแคงดีๆนี่เป็นทีเด็ดทีเด็ดขั้นสูงสุดไปอีกในพระสมเด็จวัดระฆังเป็นใบประกันเนี่ยผิวฝ้าขาวนวลตองดอกดอกดวงดวงมีที่เดียวในพระสมเด็จวัดระฆัง ผิว ฝ้าเนื้อคือเป็นสิ่งเดียวกันไม่ได้ไม่ได้แยกออกจากกันไม่ได้เป็นแป้งมา มาอยู่บนบนผิวไม่ใช่เป็นสิ่งเดียวกันแต่มองดูเป็น ผิวฝ้าขาวผิวแป้งดูขาวขาวนวลนวลแต่ต้องเป็นดอกดอกดำดำด่างด่าง แต่เป็นเป็นส่วนเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ได้เป็นแป้งเป็นอะไรมาโปะมาไล้อยู่บนบนเนื้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่วัดระฆัง ย้ำเลยแบบนั้นปล่อยวางได้เลยวัดระฆัง เนื้อท่าน มองดูคล้ายๆมีชีวิต คราบแป้งเก่าๆฝังแน่นคงทน อยู่บนพื้นผิวเป็นส่วนเดียวกันถือเป็นสิ่งสิ่งเด็ดขาดสิ่งอัศจรรย์ของพระสมเด็จวัดระฆังย้ำเลยเพื่อนๆทั้งหลายที่เข้ามาดูย้ำเลย อย่าได้เสียสตังค์ไปเช่าที่ไหนไป อย่าได้เสียสตังค์อย่าได้เสียลูกคนกันเลย ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดูขอโชคดีท่านอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ต่างๆที่เข้ามาดู ขอให้ท่านพิจารณาเถอะครับไม่เชื่อหรือไม่เชื่อขอพิจารณาไม่ได้มาหลอกคน กำลังจะมาบอกว่าพระสมเด็จวัดระฆังยากทำเทียม เป็นพระโบราณพระยุคโบราณ ร้อยห้าสิบกว่าปีเป็นวัตถุโบราณไปแล้วในพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ย้ำ ทุกครั้งว่าพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม ดูพิมพ์ได้ดูพิมพ์ดูพุทธศิลป์ ใบหน้ามาตูมไหล่ซ้ายขวาต้องปีกกาพระสมเด็จวัดระฆังปีกกาเห็นไหมปีกกาหน้าอกมีนูนเด่นการ วาดมุมบนเป็นสามตอน การยื่น ยื่นมือยื่นล้ำมือประสานยื่นล้ำมาด้านหน้าเข่าซ้ายนูนเด่นที่สุดเข่าซ้ายเนี่ย เนี่ยเข่าซ้ายนูนเด่นที่สุดเข่าฝายาวสลวยสวยงามเนี่ยฐานหนึ่งฐาน ฐานหมอนปลายเชือกงอนฐานสองสลักหน้าคมฝาน คมฝานปลายฐานปลายฐานมุมสิงเนี่ยมุมสิง ฐานสาม ใหญ่หนาทึบ ลีลา ใหญ่หนาทึบเนี่ย ใหญ่หนาทึบเป็นลักษณะของพระยุคโบราณพุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์และสวยงาม ย้ำที่สุด ขอให้จงเชื่อธรรม ขอให้ท่านจงโชคดีขอให้ท่านอย่าได้เสียสตังค์ขอให้ท่านอย่าได้เสียรู้คนกันอีกเลย รู้ยังพระสมเด็จวัดระฆัง ยากทำเทียม